รับ iPhone 13 Pro Max ทุกสัปดาห์ แอดไลน์เลยที่ @bkk999th หรือคลิกลิงก์ข้างล่างนี้ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เราเริ่มต้นกันที่สกายสปอร์ตชี้บอร์ดบริหารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงไว้ใจโอเลกุนนาร์โซชาคุมทัพต่อแม้เพิ่งถูกลิเวอร์พูลถลุงคาบ้านในเกมแดงเดือดโอเลกุนนาร์โซชานะครับยังได้รับความไว้วางใจให้อยู่ในตำแหน่งกุนซือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปแม้เพิ่งทำทีมปราชัยต่อลิเวอร์พูล 5-0 ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา สถานะเก้าอี้กุนซือของโอเลกุนนาร์โซชาตกอยู่ในภาวะวิกฤตในช่วงก่อนหน้านี้เมื่อพาทีมปราชัยคาบ้านต่อลิเวอร์พูลขาดลอยถึง 5-0 ในค่ำคืนวันอาทิตย์จนล่าสุดเขากลายเป็นผู้จัดการทีมเต็งหนึ่งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่จะโดนถูกปลดออกจากตำแหน่งคนถัดไป ล่าสุดรายงานมาจากสกายสปอร์ตเลยนะครับซึ่งเป็นสื่อที่น่าเชื่อถือมากระบุว่าแม้ทีมงานฝ่ายบริหารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะผิดหวังกับผลงานการแข่งขันในเกมล่าสุดแต่พวกเขาก็ยังคงคาดหวังว่าทีมจะกลับมาได้อีกครั้งในเกมถัดๆไปโดยปีศาจแดงมีคิวดวลกับท็อตแนมฮอตสเปอร์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกพรีเมียร์ลีกอีก2เกมข้างหน้าโดยมีคิวเตะกับอตาลันตาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกขั้นกลางอีกด้วยนะครับทางนี้สกายสปอร์ตครับระบุว่าแม้สถานการณ์ของกุนซือโอเลกุนนาร์โซชาจากสื่อจะเป็นไปในทิศทางลบแต่จนถึงในเวลานี้บอร์ดบริหารยังแสดงท่าทีไว้ใจในตำนานแข้งคนดังกล่าวแม้ว่าสื่อสำนักเดียวกันในอิตาลีระบุว่าบอร์ดบริหารของเรดเดวิลได้เดินทางหารือกับอันโตนิโอคอนเต้เพื่อเป็นตัวแทนของโซชาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่สกายสปอร์ตในประเทศอังกฤษกลับรายงานไปในทิศทางตรงกันข้ามว่าทั้งสองฝ่ายยังไม่ได้พูดคุยแต่อย่างใดนะครับ กำลังใจมาเต็มป๋าเฟอร์กี้บุกสนามซ้อมแมนยูปลอบขวัญนักเตะและโอเลกุนนาร์โซชาป๋ามาเองป๋ามาแล้วนะครับท่านเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันอดีตผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวได้เดินทางไปที่สนามซ้อมของปีศาจแดงเมื่อวันอังคารที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมาเพื่อให้กำลังใจศิษย์รักโอเลกุนนาร์โซชากุนซือชาวนอร์เวย์ที่กำลังตกเก้าอี้ที่นั่งลำบากหลังคุมทีมถอยหลังลงคลองแบบสุดๆแรกทีเดียวนะครับมีข่าวแพร่ออกมาว่าโซชาจะต้องตกเก้าอี้เนื่องจากการคุมทีมแพ้ลิเวอร์พูลอย่างน่าอับอาย 5-0 ที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อวันอาทิตย์โดยป๋าเฟอร์กี้ท่านเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันก็เป็นหนึ่งในผู้ชมบนอัฒจันทร์ที่ต้องกัดฟันทนนะฮะเห็นภาพบาดตาบาดใจนี้ อย่างไรก็ดีความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับปรากฏว่าแมนเชสเตอร์ยังไม่ปลดกุนซือด้านไหวละอ่อนนะครับและพร้อมให้โอกาสทำงานต่อไปอย่างต่อเนื่องอย่างน้อยก็เกมบุกไปเยือนสเปอร์ในวันเสาร์นี้ท่ามกลางข่าวที่ว่าอันโตนิโอคอนเต้อดีตกุนซือของทีมอินเตอร์มิลานสนใจที่จะมารับงานแทนที่ ขณะเดียวกันนะครับล่าสุดสื่อในเมืองผู้ดีพากันรายงานเป็นเสียงเดียวกันว่าป๋าเฟอร์กี้ได้เดินทางไปที่สนามซ้อมแคริงตันของสโมสรปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันอังคารที่ 26 ตุลาคมนี้ด้วยและถึงแม้ไม่เป็นที่ชัดเจนว่าอดีตนายใหญ่ชาวสกอตแลนด์มีจุดประสงค์อะไรโดยบางคนก็บอกว่าน่าจะเดินทางไปถกกับบอร์ดบริหารรายอื่นๆถึงอนาคตโซชาแต่สื่อบางสำนักระบุว่าเฟอร์กี้เดินทางไปให้กำลังใจผู้จัดการทีมในวัย 48 ปีเนื่องจากเขาเป็นคนส่งเสียงสนับสนุนให้กับโอเลกุนนาร์โซชาได้คุมทีมต่อแม้จะทำให้สโมสรเสียชื่อย่อยยับในเกมแดงเดือด พร้อมกันนี้นะครับมาร์ตินเอ็ดเวิร์ดนะครับอดีตประธานทีมแมนเชสเตอร์ก็ตกเป็นข่าวได้เดินทางไปที่แคริงตันร่วมกับป๋าเฟอร์กี้ด้วยขณะที่ริชาร์ดอาร์โนกรรมการผู้จัดการซึ่งว่ากันว่าก็เป็นอีกรายที่สนับสนุนโอเลกุนนาร์โซชาก็อยู่ที่สนามซ้อมแคริงตันสนามซ้อมของสโมสรแมนยูเช่นเดียวกันในส่วนอีกรายนะครับนั่นก็คือเอ็ดเวิร์ดรองประธานบริหารซึ่งเป็นอีกคนที่สื่อเปิดเผยว่าได้สนับสนุนโอเลกุนนาร์โซชาด้วยนะครับโดยสื่อบางรายบางสำนักเปิดเผยว่าเอ็ดเวิร์ดเดินทางไปที่สนามซ้อมเช่นเดียวกันแต่บางสำนักระบุว่าไม่ปรากฏตัวเขาแต่อย่างใด ต่ออนาคตของโซชาถึงแม้งานนี้บอร์ดบริหารของแมนยูจะยังแสดงท่าทีให้การสนับสนุนเขาแต่สุดท้ายแล้วคนที่มีอำนาจตัดสินใจเปลี่ยนตัวผู้เล่นผู้จัดการทีมได้แก่จูเอล เกลเซอร์เจ้าของทีมร่วมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับ สื่อพร้อมใจนะครับตีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้โอกาสโอเลกุนนาร์โซชาคุมผีเจอสเปอร์นักเตะส่ายหัว มีหนึ่งรายกดไลค์โพสต์ไล่โอเลกุนนาร์โซชา สื่อเมืองผู้ดีนะครับตีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยังคงให้โอเลกุนนาร์โซชาคุมทีมเจอสเปอร์ในสุดสัปดาห์นี้แม้แฟนบอลและนักเตะหลายรายไม่เอาแล้วก็ตาม แถมมีแข้งรายหนึ่งไปกดไลค์ข้อความให้ปลดกุนซือโอเลกุนนาร์โซชาอีกด้วย ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะให้โอเลกุนนาร์โซชาผู้จัดการทีมชาวนอร์เวย์ได้คุมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในแมตช์ที่จะเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ในวันเสาร์ที่ 30 ตุลาคมนี้ตามการรายงานจากสื่อหลายสำนักในประเทศอังกฤษทั้ง The Atlantic Sky Sports The Telegraph และ The Sun เมื่อวันที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมาโซชาก็ยืดร้อนสุดๆนะครับหลังนำทีมแพ้ลิเวอร์พูลถึง 5-0 คารังโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาและมีข่าวอาจโดนไล่ออกก่อนสุดสัปดาห์นี้อย่างไรก็ตามหลังจากที่มีการประชุมและพูดคุยกันของผู้บริหารของสโมสรในช่วง 2 วันที่ผ่านมาได้บทสรุปว่าจะให้โอกาสทำงานต่อเนื่องเพื่อพลิกสถานการณ์ให้ได้นะครับ ขณะเดียวกัน The Athletic รายงานว่านักเตะแมนเชสเตอร์หลายรายหมดศรัทธาในตัวของโซชา หลังจากคิดไปว่าคงไม่มีศักยภาพที่จะไปแข่งขันกับสุดยอดผู้จัดการทีมคนอื่นๆและไม่ชอบแท็กติกที่กุนซือชาวนอร์เวย์ใช้กับทีมเลย สำหรับกลุ่มนักเตะที่ไม่ชอบโซชาได้แก่ดอนนี่ฟานเดอร์เบกเอริกเบยี่และเจสซี่ลินการ์ดเป็นต้นโดยเฉพาะรายหลังที่มีคนจับภาพได้ว่าเข้าไปกดไลค์ข้อความที่มีแฟนบอลเรียกร้องให้ปลดกุนซือในอินสตาแกรมนะครับ คนนี้ป๋าชอบแมนยูล็อกเป้าเบอร์หนึ่งที่ไม่ใช่อันโตนิโอคอนเต้ ไม่ใช่ตัวเลือกแรก สื่อชื่อดังในอังกฤษรายงานมาว่าแมนเชสเตอร์อยากได้มาริโชโปเปชิโนเทรนเนอร์ฝีมือดีเข้ามากุมบังเหียนหากสโมสรตัดสินใจปลดโอเลกุนนาร์โซชาออกจากตำแหน่งแม้ปัจจุบันพอตจะคุมทีมปารีสแซงต์แชร์แมงอยู่ก็ตาม แต่เจ้าตัวก็มีข่าวพัวพันกับปีศาจแดงอย่างต่อเนื่อง มาริโชโปเปชิโนนะครับเทรนเนอร์ชาวอาร์เจนตินาของปารีสแซงต์แชร์แมงก็ยังคงเป็นตัวเลือกอันดับที่1ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะดึงตัวมาแทนที่โอเลกุนนาร์โซชาแม้ปัจจุบันเข้ามากุมบังเหียนเปแอสเชอยู่ก็ตามด้านลูกอมนะครับต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่เมื่อทัพปีศาจแดงแพ้ยอดยับอับปางให้กับลิเวอร์พูลถึง 5-0 ที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดในเกมลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยสกอร์ดังกล่าวก็ถือเป็นการพ่ายแพ้ที่อัปยศอดสูที่สุดของสโมสรในศึกแดงเดือดอีกด้วย แม้ว่าตอนนี้มีรายงานมาว่าบอร์ดบริหารยังคงให้โอกาสโอเลกุนนาร์โซชาได้ทำหน้าที่ต่อไปแต่ก็มีข้อแม้ว่าเกมที่พบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษและนัดเยือนอาตาลันตาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกผลงานจะต้องไม่เลวร้ายเหมือนในแมตช์ที่โดนหงแดงไล่ถลุงยับไม่นับญาติแต่กระนั้นหากเกิดอาเพศทีมยังมีฟอร์มไม่ฟื้นนั่นหมายถึงอนาคตของโซชาต้องดับแดดิ้นด้วยเหตุผลนี้ทำให้มีกระแสข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องว่าแมนเชสเตอร์ได้ทาบทามอันโตนิโอ คอนเต้กุนซือชาวอิตาเลียนให้เข้ามากู้วิกฤตในครั้งนี้อย่างไรก็ตามเดลี่เมลสื่อชื่อดังในเมืองคนดีรายงานมาว่าจริงๆแล้วคนที่เรดเดวิลต้องการมากที่สุดนั่นก็คือมาริโอ โปเปชิโนซึ่งเป็นกุนซือที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันให้ความชื่นชอบเป็นพิเศษอีกด้วยแม้ว่าเจ้าตัวนะครับจะกุมบังเหียนปารีสแซงต์แชร์แมงอยู่ก็ตามแต่เขาก็ยังคงมีข่าวพัวพันกับแมนเชสเตอร์มาโดยตลอดนะครับ นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 27 ตุลาคมนะครับ